ในชีวิตนี้นะคะมีความรู้สึกว่าแหมเลือกอาชีพได้ถูกมากเลยเพราะเหตุว่าวิชาจักษุวิทยาหรือการเป็นหมอตาเนี่ยมันให้ทั้งความสุขนะมีความท้าทาย อีกทั้งทำให้เราเนี่ยได้ ช่วยเหลือคนไข้นะคะในการมองเห็นเราจะรู้สึกอิ่มเอิบนะเวลาคนไข้มาขอบคุณว่าเขาเห็นแล้วเขาดีใจเราก็ดีใจกับเขามากด้วยนะคะนี้ชีวิตหมอตาเนี่ยเริ่มต้นเพราะว่า โชคดีอย่างยิ่งเลยนะคะคือตอนที่เป็นแพทย์ฝึกหัดอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อาจารย์เขาจะมีโครงการเขาเรียกว่าครูเยี่ยมศิษย์นะคะ คือจบจากรามาธิบดีทีนี้พวกอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่ทั้งหลายจากกรุงเทพจากรามาธิบดีเนี่ยก็ จัดทริปไปเยี่ยมลูกศิษย์ซึ่งตอนนั้นอยู่ที่อุบลนะคะแล้วก็เป็นอาจารย์จากหลายหลายสาขาหมอก็โชคดีที่ได้พบอาจารย์ศาสตราจารย์อุทัยรัตนินนะคะนายแพทย์อุทัยรัตนินซึ่งเท่ากับเป็นไอดอลทางจักษุแพทย์ให้กับหมอเลยตลอดชีวิตเลยนะคะ อาจารย์ได้สาธิตการผ่าตัดให้ดูแล้วทำให้ inspire ค่ะเป็นแรงบันดาลใจที่เรารู้สึกว่า แม้ลูกตาเล็กๆขนาดเล็กกว่าลูกปิงปองเนี่ยนะคะประมาณอย่างนั้นเนี่ย จะมีอะไรทำนักหนาอาจารย์บอกว่าโอ้ยหมอตาเนี่ยสนุกมากเลยนั่นขนาดสมัยนั้นเป็น30 กว่าปีมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นอย่างที่อาจารย์พูดจริงเลยค่ะนะคะจักษุวิทยาเนี่ยเป็นการแพทย์ที่สนุกแล้วก็มีอะไรท้าทายมีความหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็น วิชาการนะคะวิชาฟิสิกส์ทางแสงนะคะเรียกเป็น optics นะคะการผ่าตัด แล้วก็แม้กระทั่งเหมือนกับเป็นหมอเอ็กซเรย์ด้วยมีการสแกนภาพมีการอะไรการใช้รังสีรักษาก็ยังมีสำหรับมะเร็งที่ตานะคะ อีกทั้งมีการผ่าตัดเสริมสวยก็มีนะคะมีตัวจอประสาทตาก็มีการซ่อมมีการวุดน้ำวุ้นตาคือจักษุวิทยาสมัยที่เรียนตอนแรกตอนที่เป็นหมอตาใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้เหมือนปัจจุบันนะคะเป็นวิชาที่แตกแยกสาขาออกไปแบบแตกแยกเหมือนกับต้นไม้ที่แตกกิ่งเจริญเติบโตตลอดเวลาเราตามแทบจะตามวิชาการไม่ทันเลยถ้าเรากระพริบตาเราก็หลุดเฟรมได้อะไรประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นมันก็จะคีปให้เราเนี่ยรู้สึกมีความกระตือรือร้นที่อยากจะเรียนรู้นะคะแล้วปัจจุบันเนี่ยหมอตาแทบทุกคนจะกลายเป็นว่าต้องเป็นหมอตาชนิดที่เรียกว่า subspecialty คือเป็นสาขาต่อยอดนะคะก็จะ มีหลากหลายให้เราเลือกนะคะทั้งจอประสาทตาต้อหิน ต้อกระจกหรือว่าการรักษาสายตาสั้นสายตาเอียงเลเซอร์เลสิกมีแสงเลเซอร์ด้วยเห็นไหมคะทุกอย่างเลยมันหลากหลายมากมากมากจริงๆเลยนะคะแล้วก็มันก็เลยทำให้เป็นหมอตาอยู่ณปัจจุบันนี้เพราะถ้าเราทำแล้วรู้ไปหมดทุกอย่างแล้วเราอาจจะเบื่อก็ได้ใช่ไหมคะแต่เนี่ยมีอะไรกระตุ้นเราตลอดเวลาแล้วเราก็ต้องเรียนรู้เพื่อที่จะทำให้เราเป็นผู้ที่ให้การรักษาที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุดกับคนไข้ของเรานะคะลูกสาวเนี่ยค่ะก็เป็นหมอตาเหมือนกันนะคะแล้วชื่อดวงเนตรด้วยที่จริงไม่ได้ตั้งใจให้เขาเป็นหมอตานะคะแต่ว่า บังเอิญว่าเขาอะเรียนแพทย์ นะคะแล้วก็เขาก็สนใจจักษุแพทย์ด้วยตัวของเขาเองไม่ได้ไปคะยั้นคะยอนะคะ ที่เราตั้งชื่อคุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่อเป็นดวงเนตรเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เจอกันที่แผนกตาโรงพยาบาลรามาธิบดีก็เป็น เหตุผลที่ทำให้ตั้งชื่อลูกสาวคนโตเนี่ยว่าดวงเนตรนะคะแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจที่เขาได้กลายเป็นหมอตาเช่นเดียวกับตัวเองนะคะแล้วก็เขาก็มีความรักการเป็นจักษุแพทย์ไม่แพ้คุณแม่หรือว่าใครๆที่เป็นจักษุแพทย์เลยนะคะค่ะ